ใครคนใดคนหนึ่งอะรู้ว่าอีกคนอะหมดรักแล้ว แต่พยายามฝืนที่จะทำให้เราอยู่ด้วยกัน ก็รู้ว่าเขาไม่รักอะแต่กูก็จะอยู่กับมึงอย่างเงี้ย มึงไม่รักกูไม่เป็นไรแต่มึงต้องอยู่กับกูก็แล้วกัน ไอ้นี่ก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ได้ มึงไม่ให้กูไปไหน กูไปรักคนอื่นไปนอกบ้านก็ได้ปะแต่เรายังก็ต้องกลับมาอยู่ในชายคาเดียวกัน ต่อให้เรียกว่าบ้าน แต่ความรู้สึกมันคือคุกไอ้แค่ไม่กล้าเลิก แล้วก็ไม่อยากเริ่มต้นใหม่ แล้วก็บอกว่าคนอื่นจะคิดยังไง พ่อแม่จะคิดยังไง ลูกจะคิดยังไงนี่หลายหลายอย่างคิดยังไง มันไม่แย่หรอกนะ ที่เราจะล้มตัวลงนอนคนเดียว แต่มันแย่มากกว่าที่จะล้มตัวลงนอนกับคนอีกคนนึงที่คิดหาทางจะไปนอนกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เราแย่น้อยแย่มาก แย่มากก็คือไม่พูดอะไร อยู่ด้วยผลประโยชน์ไปซะ แย่น้อยหน่อยก็คือบอกไปตรงๆว่าหมดละ
ไม่ต้องฝืนให้ตายยังไงใจเธอก็